นี่เขาจะดู เดี๋ยวเอามือออก ค่อยๆยกเบา
ไปหมดละ
ๆช้าๆอ่ะดูดินี่มันยกขึ้นแล้ว
เห็นไหม ดินขึ้นดินลงใช่หมดไปหมด
หลวม
รวมหมดละ
อันนี้เขาเรียกว่าลูกหมากคันชักหลวม
ชัก
อันนี้ลูกหมากแหลก
ใช่
อันนี้ลูกหมากกันโค้ง
ใช่
อันนี้ลูกหมากปีกนกล่าง
ครับ
อันนี้ลูกหมากปีกนกบนโอ้ลูกหมากปีกนกบนดูสิ เอามือออก อาชี้หน่อยนะ ปาด อันนี้น้ำมันเครื่องโดนแหลกความอะไรเนี่ยรวมหมดแล้วเนี่ย โอ้ยมันหลายอย่างแต่ฮะเนี่ยพี่น้องเอ้ย
แล้วยางหุ้มแหลกอีก
ใส่
เนี่ย
ขาดป่ะ
ขาด
อ่ะเอตัวเล็กโยกได้ฝั่งนี้ด้วยช่างใหญ่ อะไรหลวม
และแหลกลูกหมาก
ลูกหมากอะไร ลูกหมากช่างนอกโอเค
นอกแหลก
ไปเอารถลงมา เดี๋ยวไปดูข้างหลังก่อน เพากลางตุ๊กตาเพากลางกระบะเพากลางยางหัวแหนบยางปลายแหนบเซียนเฟืองท้ายเอาอะไรให้หมดเลย จักปีแล้วครับไม่ได้สอบแล้วเจ้าเนี่ยไอ้
ถ้าซื้อมากับ4 ปีเนี่ย
รถซื้อเมื่อสองบ่ แต่ซื้อมาไม่เคยสอบเลย
อีกแม่นตัว
<laughs> เบิ่งยากซ้ำนี่
ได้อยู่เผากลางได้อยู่เผากลางตุ๊กตา
สร้างจันทร์จะสบาย
ยอกากบาท
อ่ะ การกระบะกลางดีครับ ตุ๊กตาดีไหม
ดีครับตาดี
ตุ๊กตาพอกลางดีกระบะพอกลางดีเฟืองท้ายดีไหม
ดีครับ
แสดงมาเสียได้ขนาดเสือ เห็นแต่ขนาดก็พอแล้ว
จะเปลี่ยนช่วงหน้านี่แหละ
เปลี่ยนช่วงหน้าไปเอารถลงมาเลย ไปจอดฝั่งนู้นขึ้นห้อยเรา แล้วยางมาเปลี่ยนไป
ก็อย่างมันยังนั่นอยู่พอแรงอยู่
เอาไปก่อนนะ
พอแรงอยู่
ยางนี่เนี่ยมาเบิ่งยางมาเบิ่งสิบอกเบิ่ง
มันมีสิ่งนั้นมันอีนั่น
นี่ ตั้งเสียมันเริ่มแตกแรงง่ายจะสิแรงทางไกลเด้อแรงไกลๆได้อยู่นี่
บ่ได้แล่นไกลเที่ยวหรอกแค่นี้ละ
แต่
นอกไง
สลับยางพร้อมแล้วเพียงละไอ้ยางหนามันไม่ค่อยดีแล้วยางหลังดีกว่า เนี่ยยางหลังปี20เนี่ย เอายางหลังเส้นหนาเดี๋ยวผมสลับให้ฟรีเพราะว่ามันต้องถอดรอยอยู่แล้วเห็นช่วงล่างนั่นน่ะ นี่เห็นป่ะเนี่ยกินยางตะปูตะปับอยู่นี่เห็นป่ะ
มันสิกินตอนที่ว่า
ช่วงล่างจะหลวมนี่ละ ช่วงล่างหลวมมันเลยกินยางครับ มาเบิ่งฟังนี่แหงกินแหงมาเบิ่ง เนี่ยช่างโจดูนี่เนี่ย กินยางคักไหม นี่
ตามรถ
นี่ มันกินยาง
หมากหลวงที่ไปหมดอ่ะ
แม่นมันกินยาง ไปเอารถลงไปเลย ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกหมากให้แล้วก็ตั้งศูนย์ให้พร้อม
โอเค
ถ้าตั้งศูนย์มาคิดดอกเดี๋ยวตนเพราะว่า เห็นรถจอดแล้วมันโอ้ยเนาะ ซอยกันเนาะไอ้คนจังหวัดไหนครับเนี่ย
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เคยมาเฮ็ดอะไรอยู่
อ๋อผมกับโยพุทธิสงฆ์
อืม
บ้านนาโพ
ดำน้ำสุด
แอน
เดี๋ยว
ไปได้ติดตามสายจันโดนแล้วเปล่าครับ
ส่วนมากก็มาซ่อมแต่แอร์ละให้ <laughs> บ่ได้มา
<laughs>
นั่นเดียวมีแต่สร้างอิ
อัน บ่
ทธิพลเข้ามาเฮ็ดก่อน
อ๋อ
ตกลงทำมันบอกครับเนี่ย
ทำเลยจดรายการก่อนจดรายการก่อนจะเสนอราคาให้ป๋าได้รู้ก่อนว่าราคาเท่าไหร่ จะได้เตรียมตังค์ถูก จดรายการมาเร็วเดี๋ยวช่างจันใส่ราคาให้ไปเอารถลงไปเลย ตั้งก็เอารถลงไปเลย เดี๋ยวผมจัดการให้ คันต่อไปรถตู้เช็คช่วงล่างเช็คยาง รถตู้ใครเนาะรถตู้ คันนี้เสร็จแล้ว นี่คือช่างจันก็เหมือน QC แหละ คือจังหมอนี่คือจังหมอใหญ่นะที่แบบว่า รถเจ้าเป็นโรคอย่างเดียว พวกได้หลวม ของเจ้าพวกได้หลวมหลายบ่
จนว่าอดบ่ได้แล้วนะ
<laughs> ยกเยกยกเยกอยู่
บ่แล่นนะไก่แล้วเวลามันเจอน้ำมันสะบัดนะ
แฟน
มันเจอน้ำแล้วมันสะบัด
มันหลวมแห้ง
มันหลวมนะ
มันเหลือแต่จะหลุด <laughs> ดีแล้ว
ย่านมันหลุดนั่นแหละเพราะว่ามันหลังคึกคึกนะ
ครับ อันละคืออาการลูกหมากหลวมครับ พวงมาลัยฟรีเยอะมีช่องว่างเยอะนั่นคืออาการลูกหมากหลวม เป็นไม่ก็ดีขึ้นแล้วครับ มันหลวมแห้งเป็นตะย่าน
บ่กล้าแล่นทางไกล
ครับ
ย่านถนนบ่ดีนะย่านมันพุดออกเดี๋ยวมันสิลงข้างถนน
ครับมื้อนี้จังได้กันแล้ว ประมาณเพิ่นละบ่ายสองบ่ายสามแล้ว
จ้าปานนั้นน่ะ
มันเห็นหลายอย่างเนี่ยครับบ่ได้เห็นสองอย่าง เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วมาตั้งศูนย์
เออ
ให้คิวที่ตรวจสอบงาน
เออ
ว่าสร้างใส่น็อตทุกตัวแน่นบ่ จากนั้นเจ้าค่ะเราไปลองเลยจังสิส่งงานให้ได้พุ่นเด้
เออ
บ่เฮ็ดแบบว่าเอ้ยเป็นลูกหมากถอดใส่เรียบร้อยกลับบ้านโลดบ่แม่นเด้ครับ
เออ
ยุคนี้คือต้องผ่าน QC
เดี๋ยวนะ
นี่รายการเนี่ยเดี๋ยวผมจดให้อีกเทื่อนึง
อ๋อขึ้นมาหลายเถอะ
อ่ะปากกาใส่ละปากกา